ที่ราบลุ่มอิรวดีเกิดจากการที่แผ่นยูเรเซียกับแผ่นอินเดียปะทะกันก็เลยเกิดลุ่มแม่น้ำอิรวดีขึ้นมาและพม่าก็ไปตั้งประเทศอยู่ตรงนั้นเขาเผชิญกับแผ่นดินไหวมาเป็นพันๆปีแล้วครับไม่ใช่ครั้งแรกมันประมาณสี่หรือห้าในแอ่งกรุงเทพเนี่ยตึกสูงเนี่ยมันส่ายอย่างรุนแรงรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เนี่ยถ้าเป็นเจ็ดกรุงเทพก็ไม่หนี หกจุดห้า หรอกครับคุณคูณปัจจุบันคูณไปหลายสิบเท่าความอ่อนของกรุงเทพเนี่ยดินอ่อนของกรุงเทพเนี่ยเป็นมหันตภัยอย่างยิ่งนะครับเราควรจะย้ายเมืองหลวง ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เรา อยากจะคุยเรื่องแผ่นดินไหวเป็นแผ่นดินไหวที่เป็นภาพสรุปนะครับว่าจริงๆแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นในอุษาคเนย์คราวนี้เรามาดูภาพรวมของอุษาคเนย์ที่หนึ่งนะฮะว่าอยากให้เห็นภาพนิดหนึ่งก็คือภาพที่ผมแสดงให้เห็นภาพนี้นะครับว่า มันคือภาพที่หนึ่งของแผ่นดินไหวทั่วอุษาคเนย์ก็คือสกายนะฮะ ที่เป็น รอยแยกในประเทศพม่า เริ่มจากรัฐสกายผ่านที่มันดาเลย์จนถึงย่างกุ้งเนี่ยคือผ่าทั้งประเทศพม่าทั้งประเทศนะฮะที่ราบลุ่มอิรวดีเกิดจากการที่แผ่นยูเรเซียกับแผ่นอินเดียปะทะกันก็เลยเกิดลุ่มแม่น้ำอิรวดีขึ้นมาและพม่าก็ไปตั้งประเทศอยู่ตรงนั้นเขาเผชิญกับแผ่นดินไหวมาเป็นพันๆปีแล้วครับไม่ใช่ครั้งแรกครับและเป็นครั้งที่หลายครั้งแล้วครับที่เกิดขึ้นในพม่ามีบันทึกไว้ตลอดเวลาแต่คนก็ยังอยู่ที่นั่น แต่สังเกตดูบ้านเมืองแล้วนี่ฮะจริงๆแล้วตึกเขาไม่ได้สูงมากนะความเสียหายเขาถือว่ารุนแรงน้อยนะครับถ้าเทียบกับเสฉวนเนี่ย เมื่อปี สองพันแปด เนี่ย น้อยกว่าเยอะนะครับความแรงนี่อาจจะใกล้เคียงแต่ว่าที่เสฉวนเสียหายมากกว่าเยอะนะฮะ แปดหมื่น คนครับที่เสฉวนที่พม่านี่ น่าจะไม่หนี ห้าพัน คนแต่สิ่งที่เข้าใจคือประชากรเบาบางเมื่อเทียบกับเสฉวนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตึกแต่ละตึกที่พม่าก็ยังมีตึกที่แข็งแรงอยู่เยอะนะครับ ตึกที่พังมันก็อาจจะอ่อนแอจริงอะแต่มันไม่ได้พังราบเป็นพนาศูนย์ทั้งบริเวณแปลว่ามีตึกที่แข็งแรงอยู่เยอะนะฮะฉะนั้นตึกใหญ่ๆที่แข็งแรงก็ยังคงอยู่ เจ็ดจุดเจ็ด ผ่านมาได้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ที่เสฉวนนี่พังพินาศเป็นตึกกากเต้าหู้เลยในปี สองพันแปด เนี่ยจูหลงจีได้มาพูดเรื่องนี้เยอะมากและปฏิรูปประเทศจีนทั้งประเทศเลยนะว่า ไอ้ผู้รับเหมาห่วยๆหรือวัสดุห่วยๆเนี่ยจะต้องหมดไปจากแผ่นดินจีนนะมีการกวาดล้างมากมายนะครับแต่สิ่งที่กวาดล้างไปเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับยังมีปัญหาอยู่นะฮะผมจะพูดใน part ต่อไปแต่ว่า part นี้ผมอยากจะคุยเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าผมอยากจะภาวนาขอให้พระเจ้าเป็นพยานนะฮะว่าผู้นำเราควรจะเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้และสามารถจัดการกับวิกฤตนี้ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วดูแล้วการรับมือของรัฐบาล มันไม่มีอะไรที่สมเหตุสมผลเลยนะฮะโดยเฉพาะ สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตายทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่มีการเตรียมการที่ดีถ้า เจ็ดจุดเจ็ด เกิดในกรุงเทพผมคิดว่าแสนน่ะมากกว่าแสนนะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเพราะเหตุผลที่ว่าประเทศไทยเรามีรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่ใหญ่ที่จะเกิดได้ถึงประมาณ เจ็ดถึงแปด เอาไม่พูดถึงแปดได้พูดถึงเจ็ด ถ้าเจ็ดในศรีสวัสดิ์เนี่ยกรุงเทพก็ไม่หนีเจ็ดนะครับ เพราะกรุงเทพเป็น ฟองน้ำเป็นโคลนตมการรับแรงของการได้เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย มันหนักกว่าพื้นแผ่นดินแข็งนะครับเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นแผ่นดินแข็งฉะนั้นการที่เกิดแรงสะเทือนห้าหรือหกหรือเจ็ดก็แล้วแต่มันก็จะมาห้า หกหรือเจ็ดนี่แหละครับแต่กรุงเทพคูณสามนะครับ ที่มันรุนแรงเพราะว่าคูณสามนี่แหละแต่เที่ยวนี้มันอาจจะไม่ได้ มาถึงที่กรุงเทพสี่หรือห้าหรือหกหรือเจ็ดเราไม่มีทางรู้เพราะอะไรทราบไหมครับเพราะในการมาตรวัดริกเตอร์เนี่ยมันไม่ได้บอกความรุนแรงในพื้นที่เพราะกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแอ่งลึกความหนาถึงแปดร้อยเมตรนะฮะดินโคลนเนี่ยแล้วแต่ละหลุมแต่ละแอ่งมันไม่เท่ากันฉะนั้นคลื่นที่มาแต่ละคลื่นความถี่ก็ไม่เท่ากันหลุมแต่ละหลุมก็รับซับความถี่ไม่เท่ากันการที่จะมีความสะเทือนก็ไม่เท่ากันแต่นั้นได้ที่พิสูจน์แล้วนะว่ามันประมาณสี่หรือห้าในแอ่งกรุงเทพเนี่ยตึกสูงเนี่ยมันส่ายอย่างรุนแรงแต่มันไม่พัง นะฮะ ก็แปลว่าในระดับนี้รับได้ไอ้ตึกที่พังไม่ต้องพูดถึงนะมันตึกที่ห่วยแตกตึกกากเต้าหู้นั่นเป็นข้อยกเว้นถ้าเรามามองภาพรวมแล้วกรุงเทพรับได้ในสถานการณ์แบบนี้แต่สถานการณ์ที่มากกว่านี้รอยรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เนี่ยถ้าเป็นเจ็ด กรุงเทพก็ไม่หนี หกจุดห้า หรอกครับ หกจุดห้า มันมากกว่าที่ปัจจุบัน หลายสิบเท่าคุณคูณปัจจุบันคูณไปหลายสิบเท่าเนี่ย มันไม่ใช่หกไปเจ็ดแล้วมันจะเพิ่มแค่หนึ่งนะครับมันเพิ่มหลายสิบเท่านะครับเท่าไหร่ไม่รู้นะครับคืออยากจะให้เข้าใจดีกรีของแผ่นดินไหวนิดนึงว่าไม่มีความละเอียดขนาดนั้นหรอกครับว่ามันไม่ไม่ใช่ตาชั่งน้ำหนักนะฮะฉะนั้นแต่ละสถานการณ์มันจะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะพื้นดินเนี่ยและคลื่นที่มาเนี่ยคลื่นมีความถี่ไม่เท่ากันช่วงยาวระยะทางกับจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันมันก็จะมีความแปรผันทุกอย่างฉะนั้นกระแสคลื่นที่มามันไม่สามารถคำนวณได้ว่าตรงไหนแรงสุด จตุจักร ห้าจุดหนึ่ง คือแรงสุดนะฮะแล้วไปเจอไอ้ตึกหลังที่พังเนี่ยมันเจอแรงสุด ในแล้วก็เดินเจอไอ้ที่ว่าจตุจักรคือพื้นที่ที่อ่อนที่สุดของกรุงเทพมันหลายซับหลายซ้อนแล้วมันกลายเป็นตึกที่เป็นกากเต้าหู้พอดี ทุกอย่างมันเป็นความโชคร้ายสามชั้นมันถึงเกิดอย่างนี้ได้ ฉะนั้นประเทศกรุงเทพมันจะต้องเจอความโชคร้ายสามชั้นหรือเปล่าชีวิตเราตอบไม่ได้เพราะว่ารอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เนี่ยร้อยปีไหวครั้งหนึ่งเนี่ย โอกาสที่จะเจอกับเราก็น้อยนะครับแต่เราเจอมันนะฮะ หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นความโชคร้ายนะฮะโชคร้ายมักจะมาสามชั้นเราเลยมองว่ารอยเลื่อนศรีสวัสดิ์เนี่ยมันเป็นไม่ได้ที่เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า แล้วมันจะมาถึงกรุงเทพที่ประมาณหก ถึงเจ็ดนะฮะกระทบไทยแน่ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะรู้นะว่ามัน จะเกิดเมื่อไหร่เขาบอกว่ามันหลับไปแล้วสองร้อยหกสิบปีฉะนั้นเราจะพูดถึงยักษ์สามตนที่อยู่ในอุษาคเนย์ฝั่งตะวันตก อันแรกคือเราเจอมาแล้วยักษ์ตัวนี้ได้ตื่นแล้วครับรอยเลื่อนสกายแล้วไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะเป็นครั้งต่อไปเมื่อไหร่มันอาจจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้หรืออาจจะร้อยปีก็ได้นะฮะหรืออาจจะสองร้อยปีก็ได้แต่สิ่งที่เราเกิดแน่ๆคือ มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราคำนวณได้แล้วว่ามันกี่ร้อยปีที่ผ่านมาเก้าสิบห้าปีที่ผ่านมามันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือยักษ์ตนที่สองคือ ยักษ์อารากัน อารากันนี่เป็นฝั่งตะวันตกตั้ง แยกมาตั้งแต่แคว้นอารากันจนถึงทะเลอันดามันจนถึงเกาะสุมาตราถึงเกาะชวารอยเลื่อนอารากัน ใหญ่มากที่สุดในโลกครับเป็นรอยเลื่อนที่ใหญ่มากที่สุดในโลกฉะนั้นมันมีความ แรงที่สุดในโลกครับก็คือแปดถึง เก้าจุดห้า ถ้าเราคิดว่าสึนามิที่ญี่ปุ่นนี้เท่าไหร่ประมาณเก้าเอ่อสึนามิที่ภูเก็ตประมาณเก้า นะฮะฉะนั้นถ้ามันเกิดที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่มันเกิดตรงไหนนะถ้ามันเกิดตรงไอ้แถวภูเก็ตมันก็จะเจอสึนามิอย่างเดิมนะครับแต่ถ้ามันเกิดแถวแถว ตรงข้ามแถวแถวระนองเนี่ยแล้วความแรงเก้าเนี่ยแล้วมันซัดเข้ามาที่กรุงเทพมันก็จะเจอเหมือนภูเก็ตที่โดนซัดเข้ามาเหมือนกันนะฮะแล้วมันจะเป็นสภาพแบบไหนไม่มีใครรู้นะฮะยักษ์ตนนี้ เป็นยักษ์ตนที่สองที่เรียกว่ายักษ์อารากันนะฮะส่วนยักษ์ตนที่สามที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่คือยักษ์ศรีสวัสดิ์มันอาจจะสี่ร้อยปีหลายครั้งหนึ่งก็ได้แต่เขามีบันทึกว่าสองร้อยหกสิบปีที่แล้วมันไหว ไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะเป็นรอบวัฏจักรเท่าไหร่ถ้าตอบได้ทุกอย่างก็ happy แล้วครับแล้วย้ายคนออกให้หมดปล่อยให้มันถล่มกันไปแล้วก็พอมันถล่มเสร็จก็ย้ายกลับมาคือถ้าคำนวณ แผ่นดินไหวได้นะทุกอย่างจะจะง่ายขึ้น ฉะนั้นการคำนวณแผ่นดินไหวได้ล่วงหน้าแค่ห้านาที save คนได้เป็นแสนคุณเชื่อไหมญี่ปุ่นเนี่ยมีการวิจัยเรื่องนี้มหาศาลนะฮะ เพราะมันหมายชีวิตคนเป็นล้านนะฮะฉะนั้นเขาก็เลยการมีการวิจัยผมเคยได้ยินว่าเขาสามารถ เตือนภัยก่อนเกิดแผ่นดินไหวจริงๆนะฮะได้ประมาณสองนาทีซึ่งไอ้สองนาทีเนี่ยเขาต้องการเพื่ออะไรเพราะว่ามันไม่ได้ไหวก่อนจะไหวมันมีอะไรที่เป็นพิรุธหลายอย่างในธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นในทะเลอันดามันเนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะไหวเนี่ยปลาครับมันได้แรงสั่นสะเทือนก่อนมันจะหลบเข้าไปอยู่ในตะตามซอกหินซอกซอกเล็กซอกน้อยมันก็เป็นการสังเกตธรรมชาติอย่างหนึ่งนกจะบินว่อนอย่างรุนแรงเพื่อหนีอพยพนะพวกนี้มันจะมีความถี่อันหนึ่งที่สัตว์รู้ดีกว่าคนนะอะไรประมาณนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเขาศึกษาแล้วเขาคิดว่าคำนวณได้ก่อนสองนาทีสองนาทีมีความหมายไหมบางคนบอกว่าไม่มีความหมายแต่ถ้าระบบมันมัน work จริงๆมันมีความหมายนะครับมันมีความหมายต่อหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะสึนามิสึนามิเนี่ยนับเป็นนาทีมีความหมายทั้งนั้นนะครับคุณแค่วิ่งจากชายหาดขึ้นมาที่สูงเนี่ยคุณก็ save คนได้เป็นแสนแล้วนะฮะพิสูจน์แล้วนะครับว่าระบบการสื่อสารในญี่ปุ่นช่วยคนได้เป็นแสนสึนามิคราวก่อนที่โทโฮกุเนี่ยไม่ไม่ได้คนตายมากขนาดหลายแสนนะตายระดับเรือนหมื่น สามหมื่นแต่ถ้าไม่มีระบบเตือนภัยเนี่ยเขาบอกเป็นแสนแน่นอนฉะนั้นการ save คนก็คือระบบเตือนภัยที่ดี คนไทยไม่คิดถึงระบบนี้เลยเพราะว่า คือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่รู้เนาะ สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเราก็ต้องป้องกันผมอยากจะบอกว่าความอ่อนของกรุงเทพเนี่ยดินอ่อนของกรุงเทพเนี่ยเป็นมหันตภัยอย่างยิ่งนะครับ เราควรจะย้ายเมืองหลวง safe ที่สุดครับเพราะถ้าเราย้ายตอนนี้มันอาจจะสำเร็จอีกห้าสิบปีข้างหน้าแล้วเราจะ save คนได้ อีก หลายแสน ถ้าเราไปอยู่ในพื้นดินแข็งอย่างโคราชเนี่ยมันก็จะ safe กว่านะฮะน้ำท่วมก็ไม่มีน้ำทะเลก็ไม่หนุนทำไมไม่คิดจะย้ายที่ไปอยู่ที่มัน safe กว่าล่ะครับ ในเมื่อมันมีโอกาสใครอยากอยู่กรุงเทพก็อยู่ไปใครอยาก safe ก็ย้ายไปอยู่ที่โคราช สิ่งที่อยากจะบอกว่าการที่เรามองอนาคตเนี่ยคือ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นมันไม่มีทางหนีไปไหนอ่ะมันก็ทั้งประเทศเป็นอย่างนั้นน่ะนะฮะคุณสังเกตดูคนญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ยที่เคยผมเคยเจอหลายๆคนที่พูดกับเขาว่าเขามีความเสี่ยงทุกวันนะครับในการที่แผ่นดินไหวแล้วเขาจะตายนะหลายๆคนก็เลือกที่จะย้ายประเทศเลยนะครับย้ายมาอยู่เมืองไทยก็เยอะย้ายไปอยู่จีนก็ยังมีเลยครับย้ายไปอยู่นู่นเลยฮะอเมริกาเยอะแยะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็รู้ว่าเขามีความเสี่ยงนะคุณไม่เคยเจอแผ่นดินไหวใหญ่ๆคุณจะไม่รู้ว่าอ่ะตอนนี้คนไทยรู้แล้วแล้วคุณจะเสี่ยงเหรอทำไมคุณไม่ย้ายไปอยู่ที่ปลอดภัยกว่าคือถ้าคุณย้ายไปเนี่ยความปลอดภัยมันสูงขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เกิดที่รุ่นคุณแต่ถ้าคุณตั้งรกรากเหมือนผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมก็มีความมั่นใจว่ามันแรงยังไงมันก็ไม่แรง แบบถล่มตึกถล่มทลายอ่ะบ้านสองชั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยไม่มีอะไรเลยนะผมก็ไม่กลัวเลยนะครับตอนที่แผ่นดินไหวผมก็ดูมันก็แบบไม่มีทางมันเบาอ่ะสำหรับผมอ่ะมันรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาเนาะมันก็สายๆเหมือนแผ่นดินไหวนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกว่ากรุงเทพเนี่ย มันเป็นดินอ่อนเลยความถี่ที่มาเนี่ยมันพอดีกับ จังหวะมันเนี่ยมันถ้ามันเป็นเจ็ดหรือหกเนี่ยมันหลายเท่าจากปัจจุบันหลายสิบเท่านะคุณคิดดูเราตอนนี้เราเจอหนึ่งอ่ะคุณเจอยี่สิบสามสิบอ่ะคุณจะเหลืออะไรอย่าไปคิดว่าหกไปเจ็ดมันหนึ่งเท่า มันยี่สิบสามสิบเท่าอ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่ามันพันเท่านะหกไปแปดอ่ะสเกลมันทำให้คนไม่เข้าใจไงแล้วผมจะบอกว่าสเกลที่ที่คุณจะเข้าใจถูกที่สุดก็คือสเกลที่เกิดที่กรุงเทพมันคือญี่ปุ่นเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ คือสาม moderate ปานกลางคือสามฉะนั้นมันเกิดที่สี่ก็คือค่อนข้างรุนแรงมันเปิดที่ห้าคือรุนแรงมากอย่างเงี้ยถ้าคุณเจอห้า คุณตายแน่นอนอ่ะเออมันมันเป็นปัญหาอย่างนั้นน่ะว่าความไม่เข้าใจของคนเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันงงสับสนไปหมดความรู้เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นความรู้เรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยมันน่าจะสืบทอดสู่ลูกสู่หลานเหมือนคนญี่ปุ่นเขาถ่ายทอดจากลูกแต่รุ่นต่อรุ่นเนาะเขาก็จะเข้าใจวิธีการของมันคนไทยต้องเรียนแล้วครับเรียนวิชาแผ่นดินไหวในโรงเรียนตั้งแต่เด็กนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร